ตำแหน่งรองประธานที่ว่างอยู่มีการคุยกันยังไงแล้วบ้างคะอาจารย์กำหนดวันแล้วหรือยังอะคะ
ยังไม่ได้คุยกันครับก็ต้องให้ทั้งฝ่าย วิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านเขาตกลง กันก่อนว่าควรจะ ได้พิจารณาในเรื่องเลือกรองประธานคนที่สองในเมื่อไหร่ ทาง สภาก็พร้อมที่จะดำเนินการให้ซึ่งก็คงต้อง เลือกโดยเร็วเช่นเดียวกันแต่ขอให้ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกำหนดวันก่อน เพราะรองประธานสภาคนที่สองนั้นเป็นเรื่องของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจะตกลงกันว่าจะเลือกใคร เป็น
ถ้าเกิดสมมติว่าการเลือกล่าช้านี่มันจะส่งผลต่องานในฝ่ายนิติบัญญัติไหมอะคะอาจารย์โดยเฉพาะการ
ครับ คงไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่า <coughs> รองประธานคนที่สองเมื่อได้รับเลือกแล้วก็ต้องไปลาออกจากตำแหน่งต่างๆของพรรคจากกรรมการบริหารรองหัวหน้าพรรคอะไรต่างๆเพราะว่ารองประธานก็เหมือนประธานครับต้อง เป็นกลางทางการเมืองต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่ตนตนสังกัดครับ
เหมือนเหมือนกับว่าต้องรอให้คณะรัฐมนตรีโปรดเกล้าลงมาก่อนไหมคะ
เอ่อก็คงดำเนินการไปตามนั้นนะครับหมายความว่ารัฐบาลชัดเจนแล้วฝ่ายค้านก็ชัดเจนแล้วเขาก็จะไปชุม พรรคร่วมฝ่ายค้านรัฐบาลก็จะประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็จะกำหนดตัวว่าแต่ละฝ่ายนั้นจะเสนอใครเข้ามา เป็นแคนดิเดตรองประธานสภาคนที่สองครับ
อาจารย์คะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องการตำแหน่ง รองประธานคนที่สอง
อันนี้อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบนะเพราะว่าอันนี้ไม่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 ได้เป็นโควต้า ของพรรคการเมืองหรืออะไรครับเป็นเรื่องของสมาชิกสภาแต่แน่นอนเขาก็ต้องคุยแต่ละฝ่ายแล้วก็ถ้าเสนอคนเดียว ก็ไม่ต้องเลือกถ้าเสนอมากกว่าหนึ่งคนก็ต้องดำเนินตามกติกาก็คือต้องมีการ เอ่อ อะไรแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็โหวตใครเสียงมากก็คนนั้นก็เป็นครับ
ถ้าฝ่ายบริหารมีความล่าช้าในทางเราจะแบบมันจะช้าไปอีกไหมคะในการร่าง
ครับครับ ครับก็ก็ไม่ไม่กระทบอะไรเพราะว่า ประธานและรองประธานคนที่หนึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีรองประธานคนที่สองเข้ามานะครับแต่ว่าเราก็พยายามให้เร็วขอให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันนะน่าจะไม่เกินในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
อาจารย์เห็นทางพรรคภูมิใจไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกค่ะทีนี้พรุ่งนี้ค่ะก็ต้องติดตามเรื่องศาลรัฐธรรมนูญว่าจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าถ้าเกิดสมมติศาลสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ก็จะทำให้เกิดการอภิปรายไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ ครับ ในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลที่ยื่นองค์กรอิสระก็เป็นเรื่องขององค์กรอิสระครับแต่ว่าเรื่องการอภิปราย ไม่ไว้วางใจนั้นเป็นเรื่องของ สภาเป็นเรื่องฝ่ายที่บัญญัติถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งสามารถจะยื่นได้ตลอดเวลานะครับก็ยื่นแล้วทางสภาก็ พร้อมที่จะตรวจสอบรายชื่อและญัตติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของสภา ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ จะส่งไปให้ รัฐบาลนะเพื่อว่าพร้อมเมื่อไหร่ที่จะมา ตอบ ซักถามของอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้ารัฐบาลพร้อมเมื่อไหร่ก็จะประชุมวิป ทั้งสามฝ่ายตัวแทนของคณะรัฐมนตรีวิปสองฝ่าย แล้วก็จะกำหนดว่าจะอภิปรายกี่วันจะแบ่งเวลายังไงก็เหมือนปกติที่ปฏิบัติมาครับ
อาจารย์แต่ถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้ทางศาลสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะวินิจฉัยนั่นก็เท่ากับว่าทำให้ไม่สามารถยื่นอภิปรายนายกได้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หยุดไม่ได้แต่ว่า เรายังไม่รู้ว่ายตินั้นอภิปรายเฉพาะ นายกท่านเดียวหรือรัฐมนตรีอื่นๆก็ก็ต้องดูยติไปครับครับเข้าใจว่าพรรคฝ่ายค้านคง คงจะดูด้วยความรอบคอบนะครับว่าจะอภิปรายใครบ้างอย่างไรนะครับ ทางสภาก็จะพิจารณาดูตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับก็คงจะดำเนินไปตามที่เราเคยปฏิบัติมากันมาครับสวัสดีครับสวัสดีผมติดประชุม
ขอบคุณค่ะ